รัฐบาลแถลงย้ำว่าไม่พบสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ปนเปื้อนเป็นอันตรายกระทบต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ขณะเดียวกันนายกสั่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบในข้อเท็จจริงและหาคนรับผิดชอบกับเรื่องนี้ค่ะ นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นทางของสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ที่หายไปและตรวจพบในโรงหลอมแห่งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าซีเซียม 137 จะไม่เป็นอันตรายหรือส่งผลกระทบกับประชาชนพร้อมต้องหาคนรับผิดชอบ ขณะที่นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีแถลงยืนยันว่าได้ดำเนินการตรวจภายในโรงงานและตรวจร่างกายพนักงานในโรงงานทุกแห่งแล้วไม่พบสารปนเปื้อนจากนั้นตระเวนตรวจสถานที่ทั้งดินน้ำอากาศและสภาพแวดล้อมในระยะ 10 กิโลเมตรแต่ก็ไม่พบความผิดปกติเช่นกัน ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาระบุว่าการคำนวณปริมาณรังสีในถุงที่ตรวจสอบพบว่าหากไปสัมผัสรับรังสีโดยตรงประมาณ 30 ชั่วโมงจะเกิดความรุนแรงเท่ากับการเอ็กซเรย์ปอด1ครั้งและแม้ว่าจะมีรังสีอยู่แต่ปริมาณไม่มากนักซึ่งหน่วยงานต่างๆพยายามควบคุมอย่างเต็มที่